ครับสวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่ เข้ามารับชมทางช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ ครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในจังหวัดบึงกาฬคือเก่านะครับ งานแข่งเรือ จังหวัดบึงกาฬนะครับ หลังจากที่ ออกมาจาก
สิบ่ไปที่คอนเสิร์ต
จุด แข่งเรือแล้วนะครับ ผมก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชม มาเลาะชมตลาดร้านค้านะครับ ภายในงานแข่งเรือนะครับ ครับ เราชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ กับผมนะครับ
โอ้
จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็
อยู่ในจอ
จะเป็น จุดที่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ พี่น้องที่มา เที่ยวงาน แข่งเรือนะครับจังหวัดบึงกาฬ
เออ
ที่บ่สามารถสิไป เบิ่งไปชมอยู่ จุดที่เพิ่นทำการแข่งเรือนะครับ ก็มา รับชมอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่เพิ่นถ่ายทอดสดออกมาจาก
เลาะ
จุดแข่งเรือนะครับ จะมี จอ โปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ถ่ายทอดสดให้ พี่น้องครับพี่น้องท่านผู้ชม ที่เข้ามา เที่ยวนะครับ งานแข่งเรือจังหวัดบึงกาฬได้รับชมไปพร้อมๆกันกับ จุดที่เพิ่นแข่งนะครับถ่ายทอดสดมายังตรงนี้เลยนะครับ จะเป็น โดมนะครับเป็นโดมหลังคาสูงเย็นสบายนะครับ
อยู่นี่ก็ได้เบิ่งได้
พี่น้องที่ ฮ้อนแดดนะครับบ่อยากเข้าไปแออัด อยู่นั่นก็มา เพิ่นก็พากันมารับชมอยู่หม้องนี้นะครับ
แต่ว่ามัน บ่มันคืออยู่หม้อง
อยู่จุดที่ถ่ายทอดสดนี่นะครับ
มันได้จำเบิ่งโทรทัศน์แหล้ว
ครับออกจากนี้ไปเราก็จะไปเลาะเบิ่ง ทาง ถนนคนเดินนะครับ ที่เพิ่นวางขายสิ่งขายของนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวได้ จับจ่ายใช้สอยซื้อหาอาหารการกินหรือของใช้ของสอยนะครับ ติดบ้านติดไม้ติดมือ
เข้าไปพุ่น
กลับบ้านนะครับ หรือมากินมารับประทาน นะครับ ที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานแข่งเรือ นะครับ ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 นะครับ 15 กันยายนนะครับ พุทธศักราช 2567 นะครับ เป็นมื้อสุดท้ายของการแข่งเรือยาวไทยลาว ทางจังหวัดบึงกาฬนะครับเพิ่นก็ได้ ทำการแข่งมา 3 มื้อนะครับ เริ่มแต่วันที่ 13 นะครับ แล้วก็14 มื้อนี้เป็นวันที่ 15 มื้อสุดท้ายนะครับ ผมก็มามื้อสุดท้ายนะครับ ครับเข้ามาใน จุดนี้นะครับ ในโซนนี้จะเป็น
อ๋อจอเป็นกลุ่มเด้อล่ะนี่เป็นกลุ่ม
โซนของสินค้าโอท็อปนะครับ
ของ OTOP ของหยังไปนี่ล่ะ หมู่บ้าน
โซนของสินค้าโอท็อป
กลุ่มหมู่บ้าน
นะครับ ของตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆนะครับ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มโอท็อปนะครับ มีสินค้า หลากหลาย อย่างนะครับ หลายชนิด
โอ้เย็นดีวะ
หลายประเภทนะครับ บ่ว่าจะเป็นอาหารการกินขนมนมเนยนะครับ หรือว่า เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ เครื่องใช้เครื่องสอยนะครับ จะเป็นกลุ่มโอท็อปของ หมู่บ้านต่างๆตำบลต่างๆนะครับ ที่มาร่วมเปิด ร้านเปิดบูธนะครับ แนะนำเสนอสินค้า นะครับ ในงานนะครับ ก็มีหลายอย่างหลายแนวนะครับ หาซื้อหาเลือก นะครับ หาเลือกหาซื้อหา ไปกินไปใช้นะครับ หลายแบบหลายอย่างนะครับขนมก็มีนะครับ หลายนะครับ ในโซนนี้เป็นโซนสินค้าโอท็อปนะครับ ก็ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อสุดท้ายนะครับ มื้อ แข่งเรือมื้อสุดท้าย มื้อ ชิงชนะเลิศนะครับ แข่งเรือยาวประจำปีของจังหวัดบึงกาฬนะครับ แข่งเรือ ยาวไทยลาวนะครับ ไทยลาว นะครับ ก็ พาพี่น้องย่างเลาะไป เรื่อยๆนะครับ เลาะชมไปนำกันครับพี่น้อง หลังจากไป ชมไปเบิ่งที่จุด แข่งเรือแล้วนะครับ ทางนั้นก็แดดร้อนนะครับ แดดร้อนทางจุดแข่งเรือนะครับก็ มาหลบร้อนอยู่ตาม นะครับ ตามซุ้มตามร้านค้าเนี่ยนะครับ หาซื้อแนวไป อยากไปกินนะครับ นะครับผมก็ได้ย่างออกมานะครับ จาก โซนของ ร้านค้าโอท็อป แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนของร้านค้าพ่อค้าแม่ขาย ทั่วไปที่มา วางขายในงานนะครับ นี่คือถนน ริมโขงนะครับ ถนนข้าวเม่านะครับ เป็นถนนคนเดินนะครับ ปกติแล้วก็ยามตอนเย็นตอนแลงก็จะมีตลาด แบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ แต่ ช่วงนี้เป็นช่วงงานแข่งเรือก็จะหลายเป็นพิเศษนะครับ ตลาดร้านค้าก็จะหลายนะครับ
อืม
ขนมนมเนยนะครับ หลายนะครับ
ขีดละ 25 บาท
จะเป็นของใช้ของสอยนะครับ
ขีดละ25 บาท
อันนี้ก็เป็นพวกถุงเท้านะครับ ถุงเท้า ย่างเลาะชมไปนะครับ คนก็หลายนะครับมื้อนี้ครับ คนหลาย มื้อสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ส่วนกระเป๋าก็มีนะครับ กระเป๋าสะพายข้างนะครับ ครับเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ ของใช้ของสอยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับพวกชุดชั้นในพวก หลายนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ มีทุกอย่างนะครับ อาหารการกินก็มีนะครับ อันนี้เป็นรองเท้านะครับรองเท้างามๆนะครับเนี่ย สีสัน สดใสเลยนะครับ สีสันสดใสสวยงามเลยนะครับ
สีสันงาม อ๋อนี่เขาเฮ็ดใหม่ตัวนี้
นะครับ นี่เป็น ป้ายนะครับป้ายซุ้มป้ายเป็นขึ้นมาใหม่นะมั้งครับเนี่ยสุดเขตแดนอีสานเหนือนะครับบึงกาฬปากซันนะครับ ก็สิแม่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับมาแต่ก่อนผมก็บ่เห็นนะครับ มาโซนของสวนสนุกนะครับชิงช้าสวรรค์นะครับ ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุนนะครับ หลายอย่างนะครับ ย่างเลาะเข้ามาเบิ่งนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายนะครับบ่าย 2บ่าย 3แล้วนะครับ เพิ่นก็เขาทางสวนสนุก เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดนะครับ ก็มีเปิดเป็นบางอันนะครับ นี่คือรถบัมนะครับตัวนี้รถบัมก็เปิด ให้ นักท่องเที่ยว พาลูกพาหลาน มาขี่มาเล่นแล้วนะครับเนี่ยมาขี่มาเล่นนะครับ ก็มี รถบัมที่เปิดนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ ยังบ่เปิดนะครับ ก็คงจะเป็นตอนเย็นๆนะครับ เครื่องเล่นทั้งหลายจะค่อยจะเปิดนะครับ ช่วงนี้ยังบ่ายยังแดดร้อนอยู่นะครับ ก็เป็นตาม่วนนะครับเด็กน้อย ถูกใจเด็กน้อยนะครับ ขี่รถบัมส่วนกันเล่นนะครับเนาะ ถูกใจเด็กน้อยเป็นขนาดนะครับ ได้ขี่เราบ่อยากลงพู้นแหล้วครับเนี่ย สมัยเป็นเด็กน้อยก็คือกันนะครับมักคือกันนะครับ แฮ่งขี่แฮ่งมันไปหน้านะครับเนาะ ก็พามายืนเบิ่งนะครับมายืนเบิ่ง เด็กๆกำลัง เล่นสนุกสนานเลยนะครับ เฮ็ดหลังคาไว้อย่างดีกันแดดกันฝนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอิหยังนะครับเนี่ยตัว ปลาบึกยักษ์บ่ครับเนี่ย เป็นกระเช้าปลาบึกยักษ์นะครับให้ ขึ้นไปนั่งแล้วก็จะหมุนไปนะครับ คงจะเป็นแบบนั้นนะครับตอนนี้เขายังบ่เปิดนะครับ ก็เลยบ่เห็นการทำงานของเครื่องเล่นพวกนี้นะครับ อันนี้เป็น ม้าโยกบ่ครับนี่ม้าโยกเนาะ ม้าโยกก็ มีคนเด็กน้อยขึ้นไปขี่อยู่นะครับ โยกไปหมุนไปนะครับ ภาพบรรยากาศเก่าๆแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับก็ ผุดขึ้นมานะครับโอ้ย คือฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับก็ มายืนเบิ่งซี้ล่ะครับ ขึ้นเบิ่งเขาเล่นนะครับลางเทื่อก็ขึ้นไปขี่แหน่นะครับ ก็บ่บ่อยบ่หลายบ่ดุนะครับบ่ดุครับ นะครับนี่ม้าโยกนะครับ พาลูกพาหลาน ขึ้นไปขี่นะครับ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ ขับเลาะไปอีกนะครับ นะครับ40 บาทค่า ต่อรอบนะครับ ขึ้นไปบัตรละ40 บาทเพิ่นว่านะครับ นะครับไปทางนั้นนะครับโซนนี้จะเป็นโซน ของเล่นสวนสนุกนะครับสวนสนุก อยู่โซนนี้นะครับอันนี้เป็น หยังครับ กระเช้าครับ กระเช้าคือเก่านะครับขี่แล้วก็จะหมุนไปนะครับ สนุกสนานนะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเขา เพิ่นจะเปิดนะครับ ช่วงนี้ยัง แต่เป็นบ่ายยังแดดร้อนอยู่เพิ่นบ่เปิดนะครับ อันนี้เป็น
รถไฟฟ้าบ่เนาะ
รถไฟฟ้า จักรยานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าน้อยนะครับให้เด็กน้อยจ้างขี่นะครับ ถูกใจเด็กน้อยขนาดนะครับ ขับไปนะครับ เครื่องเล่นสำหรับเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยก็มักนะครับ อยากขี่อยากเล่นนะครับ นี่เป็นสปริงบอร์ดนะครับเด้งดึงเด้งดึงนะครับ
อิหยัง
มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเลย นะครับเข้ามาเบิ่งนะครับ เห็นผ่านมาเห็นร้านนี้นะครับ
โอ้
ร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ นกนะครับ นกน่ารักนะครับ สีสดสีสันสดสวยเลยนะครับ นก เนี่ยนะครับ นกแก้วนกหยังครับ อันนี้ กระต่ายก็มีนะครับ กระต่าย กระต่ายน้อย เป็นนกนะครับ สีสันสวยงามนะครับน่ารักนะครับ เป็นขายครับตัวนี้เป็นมาขายนะครับ
เนาะ หนูหยัง
มาทางในนะครับ มาทางในมันมีตัวอิหยังครับ
ใจ
ใจแอนนะครับ ก็สิเป็นตัวละ100 บาท
อันนั้นตัวเห็บตัว
ใจแอน คล้ายๆหนูนะครับก็จะหนูนะครับบ้านเราเอิ้นหนู
ตัวเม่นแคะ
นะครับ เพิ่นก็มาขายนะครับ ตัวนี้เม่นแคระนะครับเม่นแคระที่ เพิ่นถืออยู่นะครับเม่นแคระ
เออตัวหยัง
อันนี้มันตัวหยัง
ขายตัวละ100นะครับ
โอ้ภาษา
มาชม
ชื่อภาษาอังกฤษ
นะครับผมก็บ่ซื้อหรอก คร้านเลี้ยง คร้านเลี้ยงคร้านดูแลบ่จักสิดูแลมันแบบใดนะครับบ่เคยเลี้ยงครับ
คล้ายๆหนู
มาแต่ไก่นะครับ
เจอ
แต่ไก่มักเลี้ยงครับเลี้ยงบ่ได้ต้มกินนะครับอันนี้
เจอสายหนู
บ่มักครับ มักมาเบิ่งซื่อนะครับว่ามันตัวน้อยน่ารักดีครับ ต่อไป
ลูกนมเลยนะบัว
ต่อไป แพงนะครับ ตัวละ300 400นะครับ
นอนหลับบ่ นอนหลับหรือมันตาย
ครับ นอน
ตายด้วยเนาะ
ทางนี้ น่ารักนะครับ ไปอีกต่ออีกครับ เลาะไปอีก ทางนี้ เป็น ทางสวนสนุก คือเก่านะครับ แวะเข้ามาทางสวนสนุกนะครับ
ตัวน่ารักครับผม
เด็กน้อยกำลัง สนุกสนานในการเล่น
ปีนวุบปีนวุบเนาะ
นะครับ มาเลาะเบิ่งนะครับ
น่าจะเปิดแค่มาแรง
เลาะชมบึงกาฬนะครับ เครื่องเล่นก็
คิงคอง
หลายอย่างนะครับหลายหลากหลายแนว นะครับ แต่ยังบ่เปิดนะครับ คงจะเปิดตอนเย็นประมาณ5 โมง 5 โมง 6 โมงพู้นล่ะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็ยังแดดร้อนอยู่เพิ่นก็ยังบ่เปิดนะครับเนาะ ครับก็พาพี่น้องเลาะ ชมไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ นะครับร้านค้าในงานแข่งเรือ จังหวัดบึงกาฬนะครับ นะครับอันนี้ มา เบิ่ง ปลาสวยงามนะครับ มาเบิ่งปลาสวยงาม
อยู่ข้างใดแล้ว
หลากหลายสีนะครับ มีแต่ตัวงามๆนะครับ ซื้อไปเลี้ยงนะครับซื้อไปเลี้ยงใส่ตู้กระจก ไปจะเบิ่งนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดนะครับตัวละ10 บาท 20 บาทนะครับ30 40ก็มีนะครับ มาทางสวนสนุกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องเลาะชมมา พอสมควรแล้วนะครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ